พี่เคเอสก้อยหวัดดีจ้าหวัดดีค่ะพี่เคเอสเอา ว่ามัน เอาพี่เคเอสเพิ่งมาเหรอหนูคิดว่าหนูเจอหนูหวัดดีพี่ไปแล้วอะ <chuckles> เอาพี่เพิ่งมาติสมองไปหมดแล้ว น้ำตาจะไหล เฮ้ย <chuckles> พี่ลุงทิพย์ผิดช่องค่ะ น้องมีตังชาแนลนะคะ ช่องนี้นะคะ สวัสดีนะจ๊ะพี่ลุงทิพย์ พี่อุสาขอบคุณสติกเกอร์นะคะ เป็นอะไรน้องก้อย เป็นยัง เป็นคนสวยจ้ะพี่กระท่อม เราก็ต้องอวยตัวเองไง ใครจะว่าตัวเองไม่สวยไม่ดีล่ะ พี่กระท่อมกระดาย ใช่ไหม ใครๆก็ต้องอวยตัวเองไว้ก่อน ร้อนอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีแดด ไม่ใช่ อึมครึมแล้วนะ ตอนนี้ร้อนมาก <chuckles> ร้อนมากนะคะตอนนี้ ถอนใจทำไม เซ็งเหนื่อยเบื่อ พี่จะเอาอันไหนก่อนน่ะ เซ็งเหนื่อยเบื่อ ไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่เอ้ย น้ำตาจะไหล โทรศัพท์หนูหายอยู่ไหน ทำยังไง นี่นะคะ แม่แม่ ที่มีโชคนะคะ
นะกดแล้วจับอย่างเดียว จ้า เดี๋ยวพูดตามผมนะครับ